สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นคลิปแรกของวันนี้กันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแฟชั่นนะครับลาย ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Wedssport พอดีเมื่อกี้มีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับที่ผมคุยไว้นะครับก็มายกล้อกลับไปนะครับเป็นล้ออีกสีหนึ่งเป็นล้อสีออกกันเมทัลลิกนะครับสีเข้มนะครับตัวนี้เหลืออีกสีหนึ่งนะครับที่เป็นสีน้ำตาลอ่อนแล้วกันนะครับล้อตัวนี้เหลือชุดสุดท้ายแล้วนะครับเป็นล้อขอบสิบห้างานบ้านเรานะครับล้อตัวนี้เป็นล้อมีงานนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะอันนี้เป็นสีเดิมแท้ของเขานะครับเป็นล้อขอบสิบห้า กว้างเจ็ดนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่สามสิบห้านะครับล้อที่ผมขายไปเมื่อกี้ก็เป็นล้อตัวเดียวกันเลยนะครับต่างกันแค่สีนะครับตัวนี้เป็นสเปคสี่รูหนึ่งร้อยนะครับคุณสามารถใส่ได้กับรถสี่รูมาตรฐานทั่วไปได้ทุกรุ่นนะครับของเก่าเรารับเทิร์นด้วยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับร้านเรามีสาขาเดียวนะครับไม่มีสาขาอื่นนะครับระวังโดนแอบอ้างนะร้านอยู่เลยซอยจิตทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ